นะครับออกซ้ายหน่อย
ไปตรงนู้นนะเบี่ยงเบ็ดไปเออ
หักซ้ายหรือหักขวา
เออเบี่ยงเบ็ดไปเบี่ยงเบ็ดไป เดี๋ยวค่อยๆกอเข้ามาเดี๋ยวมันก็ยอม
ตรงนี้มันจะตกได้ไหมอ่ะ
ไม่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 กอเข้ามากอเข้ามาโผล่แล้วกอเข้ามา
นี่นี่นี่โอ้ยพอพอดูในกล้องดูนี่
ค่อยๆค่อยๆเข้ามา
นี่
ค่อยๆเข้ามาครับ
เกี่ยวด้วย
ค่อยๆเข้ามา
นี่นี่นี่ การดูนี่ การดูนี่
ค่อยๆมาค่อยๆมา
ดู
การการถอยถอยลูกถอยถอยหนูไม่ต้องออกมาเลยถือพวงมาลัยอย่างเดียว ถอยก่อนถอยก่อนดันได้ ถอยถอยลูก
โอ้ย
ถอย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 
เดี๋ยวมันขึ้นฝั่งนี้ฝั่งนี้คันเบ็ดเนี่ย
ถอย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  เบาลูกเบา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 เอากอได้กอครับ นาทีทอง
เอาแล้วนะ พอไปคันเบ็ด เขี่ยกระล่อนก่อนเขี่ยกระล่อน อันนี้ได้แล้วล่ะ นี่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  โอ้ยเอาไม่อยู่
เอาหักมาโอ้ยเบ็ดหัก
หัก
เบ็ดหัก
เอาเลยเอาเลย
เอาไม่มานี่มานี่
เอาเอาจับหางพ่อไปจับหางไม่ต้องอ่านแล้วหนูอ่านให้ไปจับหาง
โอ้ยตะขอหัก
เร็ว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 
เร็ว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 
เขาเขาเขาเรือเขาเรือ
ถอยถอยถอย
เร็วเร็ว
ดึงไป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  เอาเนี่ยถือถ่าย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 เฮ้ยเอาซอสนี่
เอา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  เอาเอาเอา
ไปไป
จับหางจับหาง เอาเอาโอ้โหแล้วมาขึ้นตรงเบ็ดด้วย พ่อไปช่วยไตไม่ต้องขายแล้วพ่อจับจับจับอุ้ยจะถือยังไงเราสองเครื่องสามเครื่อง
เอาเชือกมาเชือกมาเชือกเชือกเชือก
เร็วเร็วสิ
เชือกมาผูกเอาเชือกมาผูกเนี่ยเชือกสีเขียวเนี่ยมาผูกก่อน
เชือกอยู่ไหนนะ
นี่ไงที่ผูกถังนี่ไงเอาหางเชือกนั่นน่ะเอาเชือกเส้นไหนมาก็ได้เอามา
เร็วเร็ว
ขาพ่อขาพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เชือกมาผูก
มัดหางไว้ก่อน
เอามานี่ก่อนเอามานี่ก่อน
เอานี่นี่นี่ ไปลงไปไปลุยแล้วไป โอ้โหไปเดี๋ยวมาได้ไหม
ไม่ได้ถ่ายให้ไต่อะเนี่ย
เ
ดี๋ยวเอาเอาจากนี้ไป
เอานี่จับจับ มัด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  มัดหางเลย มัดมัดเป็นห่วงมัดเป็นห่วง
มัดได้ไหม แล้วขึ้นตรงนี้ด้วยเอา หนูอัดวิดีโอให้อยู่นะนี่
ลุกไป เอานะมานะ
ขึ้นได้ไหม
ทุเรศ